สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบ KruArm นะครับในชั่วโมงสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ โดยในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องของอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ บทเรียนของเราจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ
อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพไออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยทำไมเราต้องรู้ด้วยครูครับผมทำไมต้องรู้ว่าอาหารและสุขภาพอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันก็อาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องบริโภคต้องกินเข้าไปเพื่อจะไปส่งผลที่ดีนะใช่ไหมส่งเสริมให้ประโยชน์ต่อร่างกายเราและไอผลิตภัณฑ์สุขภาพอีกไม่ว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆที่ทำขึ้นมาเพื่อบำรุงเราดูแลเรารักษาเราส่งเสริมให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเราเลยต้องมาทำความเข้าใจไงว่าอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเราไปเริ่มกัน มาดูก่อนอาหารนะครับอาหารเนี่ยมันมีความหมายด้วยนะอาหารที่เรากินเข้าไปใช่ไหมมันคือสิ่งที่เราทำไมครับนะลูกๆบริโภคใช่ไหมครับบริโภคเข้าไปและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเขาเรียกว่าอาหารอะไรที่เรากินเข้าไปนั่นแหละที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยก็เรียกว่าอาหารดูเห็นไหมอาหารนี่น่ากินทั้งนั้นเลยเห็นป่ะ โอ้โหน่ากินเห็นป่ะมีก๋วยเตี๋ยวมีเฟรนช์ฟราย มีน้ำเห็นไหม มีไข่ดาวมี ผัดกะเพรามีก๋วยเตี๋ยวโหน่าทานทั้งนั้นเลยอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าอาหารนั่นเองนะครับต่อไป ผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึงอะไรผลิตภัณฑ์สุขภาพหมายถึง สิ่งที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคนเราเช่นอะไรครับยาเครื่องสำอาง อาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงอาหารอาหารเสริมแล้วก็วิตามินนั่นเองก็คือเป็นยาเป็นเครื่องสำอางเป็นอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงอาหารอาหารเสริมวิตามินนี่ก็คือผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความต้องการของตัวเรานั่นเองเราอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้แต่เราก็ต้องใช้ยาไง ผู้หญิงอาจจะต้องใช้เครื่องสำอางใช่ไหม นี่ก็คือเลยต้องมีผลิตภัณฑ์สุขภาพขึ้นมา ต่อไปไปดูซิว่าหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยเรามีหลักอะไรบ้างนะว่าเราควรที่จะเลือกซื้ออาหารยังไงเราควรที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ยยังไงมันต้องมีหลักการ หลักการข้อแรกเลยคือมีประโยชน์ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัย อาหารเนี่ยต้องมีประโยชน์ก่อนต้องประหยัดแต่ถ้าประหยัดมากๆแล้วได้ของไม่ดีก็ไม่สมควรประหยัดก็ประหยัดให้มันรู้ว่าอะไรที่ควรประหยัดก็ควรประหยัดและของ สิ่งนั้นที่เราจะซื้อมาต้องปลอดภัยด้วยเช่นอาหารนี้ต้องปลอดภัยนะเราทานเข้าไปจะมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเอง2คือมีฉลากระบุข้อความที่ผู้บริโภคควรรู้ว่ากินยังไงวิธีใช้คืออะไรให้ประโยชน์อะไรบ้างกินเท่าไหร่ วันหมดอายุวันไหนเราก็ต้องรู้ บางชนิดควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ยกตัวอย่างเช่นยาและอาหารเสริมยาเนี่ยบางคนฉันเป็นโรคนี้ฉันเป็นโรคนั้นฉันไปซื้อยากินเองเลยไม่ได้ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือไปปรึกษาหมอไปปรึกษาแพทย์ก่อนว่า ยาตัวนี้ผมสามารถกินได้หรือเปล่าครับยาตัวนี้หนูกินได้หรือเปล่าคะหมอหรือผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะบอกว่าเราว่าสามารถทานได้นะครับมีเครื่องหมายเลขทะเบียนและยาก็เช่นอย.มีเลขที่จดแจ้งคืออะไรใบอนุญาตคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจในสไลด์ต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือหลักในการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพแบบง่ายๆที่ทุกคนจะต้องเจอในชีวิตประจำวันใช่ไหม ต่อไปไปดูซิว่าเราควรเลือกซื้ออาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยเนื้อสัตว์ เราจะซื้อยังไงดี มาดูซิว่าเนื้อหมูและเนื้อวัวนี่เราต้องคนส่วนใหญ่ก็จะกินใช่ไหมเนื้อหมู <laughs> เนื้อหมูไปแล้วเนื้อหมูและเนื้อวัวพูดจนลิ้นพันกันสีสันให้นักเรียนหัวเราะ ต้องมีสีแดงสดลูกต้องมีสีแดงสด ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือเป็นเมือกนี่คือเนื้อหมูแบบเป็นไงเนื้อหมูอันนี้ถ้าเป็นในอิสลามไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวเรามีไก่เหมือนกันอันนี้ก็คือเนื้อหมูหรือเนื้อวัวต้องมีสีแดงสดไม่มีกลิ่นเหม็นหรือเป็นเมือกนะครับ ต่อไปเนื้อเป็ดและเนื้อไก่เป็นไงเนื้อเป็ดและเนื้อไก่โอ้โหดูเป็นไงดูไก่สิไก่น่าทานนะโอ้โหดูเป็นไงสดๆเลยเราต้องทำให้สุกก่อนนะลูกนะอย่าไปกินอย่างนี้เลยไม่ได้นะ เนื้อเป็ดและเนื้อไก่เนี่ยต้องไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เหี่ยวย่นแล้วก็ไม่มีสีซีดก็คือสีไม่ซีดนั่นเองสีต้องสดใสอ่ะแต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาใช้ยาอะไรทาไปหรือเปล่าหรือใช้สารอะไรไปหรือเปล่าเราจะกินอะไรเราจะเลือกซื้ออะไรเราก็ต้องเลือกของที่มันมีประโยชน์ต่อตัวเราต่อสุขภาพของเราเป็นหลักนะครับ ต่อไป กุ้งลูกกุ้งกุ้ง <laughs> กุ้งบางคนชอบกินกุ้งมากเลยกุ้ง เราเลือกซื้อกุ้งยังไงดีอะไปดูซิกุ้ง หัวติดแน่นกับลำตัวกุ้งที่สดเนี่ยหัวที่หัวจะไม่เป็นสีดำตาใสเนื้อแน่นดูดิใช่ป่ะ โหไปไงสดไหมตามรูป หัวสดมากเลยเห็นป่ะดูกุ้งสดมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเลือกดูกุ้งดูอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูตามที่ครูสอนเนี่ยว่าหัวมันติดแน่นกับลำตัวนะไม่ใช่โอ้ยจับนิดนึงหัวหลุดนอกลำตัวไปแล้วไม่ใช่นะกุ้งที่สดที่หัวเนี่ยจะไม่เป็นสีดำก็จะเป็นหัวใสๆตาใสๆเนื้อแน่นๆแล้วก็เลือกให้มันดีนะครับจะได้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับต่อไปปลาลูกปลา ปลาเราก็กินกัน เนื้อปลาต้องแน่นตาปลาต้องกลมใสไม่ขุ่นหรือออกจนโบหรือหลุดออกไปเนี่ยบางคนเราไปซื้อปลาต้องดูดีๆบางปลาเนี่ยคือ ลูกตาเนี่ยหลุดออกไปแล้วไม่มีปลาไม่มีเห็นป่ะอันนี้ดูดิ ดูที่ปลาดินี่ดูที่ปลานะเดี๋ยวครูชี้ลูกศรไปเห็นป่ะนี่ลูกตายังอยู่เห็นไหม เนี่ยตายังอยู่แสดงว่ายังสดอยู่ไปไงเนี่ยยังแน่นเนื้อยังแน่นอยู่แสดงว่ายังสด ดูสิอะไรต่อเหงือกปลาต้องมีสีแดงสดไม่เขียวค้ำ เกล็ดปลาต้องเป็นเงาเรียบและไม่หลุดออกจากตัวดูสิโอ้โหสุดยอดเป็นไง เป็นไงเกล็ดเต็มเลยกลิ่นของปลาต้องมีกลิ่นคาวธรรมชาติไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าถ้ามีกลิ่นเหม็นเน่าเราต้องรู้ได้เลยว่าปลาตัวนี้เราไม่สามารถเอาไปกินได้แล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูให้ดี นะครับ ต่อไปเมื่อกี้เราดูเกี่ยวกับประเภทเนื้อสัตว์ไปแล้วคราวนี้เราต้องมาทำความเข้าใจดูซิว่าผักและผลไม้เราจะเลือกยังไงอ่ะเพราะผักผลไม้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยมีทั้งผักปลอดสารพิษทั้งไม่ปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแต่ถ้าผักแบบมีสารพิษเนี่ยคือใช้สารเคมีในการฉีด ฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลือก ผลไม้และผักเนี่ยเราต้องเลือกดังนี้เลยตามนี้เลยครับ ต้องสดต้องสะอาดต้องปลอดสารพิษและก็ไม่เหี่ยวด้วยนี่คือสิ่งที่เราต้องไปเลือกเมื่อเราจะซื้อผักและผลไม้โอเคนะครับต่อไป เราควรเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารแห้งอย่างไรดีอาหารแห้งคืออะไรนะอาหารแห้งเช่นปลาหมึกแห้งถั่วเมล็ดแห้งนี่ไงเห็นป่ะเห็นตามภาพป่ะ นี่ตามภาพ นี่ตามภาพเลย เห็นไหมอันนี้คือพวกถั่วใช่ไหมลูกอันนี้ก็คือปลาหมึกใช่ป่ะปลาหมึกไหนน่าจะเคยกินกันนะส่วนใหญ่นี่ปลาหมึกครูทำไฮไลท์ไว้ให้แล้ว นะไฮไลท์ไม่ดีดิลบออกลบออกลบออก นี่คือไฮไลท์ปลาหมึกกับถั่วเมล็ดแห้งให้ดูเราต้องการที่จะซื้อแบบเนี้ยซื้อมากินซื้อมาทานเนี่ยเราจะต้องทำยังไง หนึ่งเลยคืออะไร ไม่ซื้ออาหารแห้งในปริมาณมากเพราะหากใช้ไม่หมดอาจเกิดเชื้อราได้ถ้าเราซื้ออย่างเดียวเห็นของมันถูกมากๆเลยฉันซื้อปลาหมึกตากแห้งไปเก็บไว้ดีกว่าถ้าซื้อไปแล้วกินไม่หมดล่ะกินไม่ทันมันก็เกิดเชื้อราได้เราก็ไม่สามารถกินได้แล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นก็ซื้อเฉพาะที่เราอยากจะกินก็พอแล้ว2ครับลูกไม่มีกลิ่นหืนเปลือกแห้งสนิทเมล็ดสมบูรณ์เนื้อแน่นไม่ลีบไม่ฟอไม่แตกหักและเก็บในภาชนะที่สะอาดเช่นอาจจะมีกระปุกใส่อันนี้พูดถึงในเรื่องของอะไรของถั่วนั่นเองพวกถั่วพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้ดีว่าเขาเก็บบรรจุแพ็คให้เราดีไหมถุงเนี่ยถูกแกะไหมภาชนะขาดไหมเราก็ต้องดูว่ามันสะอาดปลอดภัยหรือเปล่าเพราะเราต้องนำไปกินนั่นเอง และไม่มีเชื้อราทั้งถั่วทั้งอาหารตากแห้งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละก็คือเราก็ต้องดูให้ดีว่าไม่มีเชื้อรานะเราก็จะสามารถรับประทานได้นั่นเองโอเคนะครับต่อไป เราควรเลือกซื้ออาหารประเภทอาหารกระป๋องยังไง ดูซิอาหารกระป๋องเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยเคยเห็นไหมปลากระป๋อง ผลไม้กระป๋อง อาหารกระป๋องอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยลูกเห็นป่ะเราจะเลือกซื้อยังไงอ่ะหนึ่งเลยเราก็ต้องดูเลือกซื้อกระป๋องที่ไม่บุบอะกระป๋องที่มันไม่บุบเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดี วันที่และวันหมดอายุก่อนซื้อทุกครั้งเราต้องดูนะลูกดูวันที่ ที่ผลิตและวันหมดอายุเนี่ยต้องดูให้ดีเพราะเราจะซื้อไปกินไงถ้าสมมติเราซื้อไปแล้วมันหมดอายุแล้วเราไม่สามารถกินได้นะ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.เครื่องหมายอย.ก็คือ เกี่ยวกับเป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรองรับแล้วจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานั่นเองก็คืออย.ก็คือถ้ามีอย.เนี่ยก็แสดงว่า อาหารอันเนี้ยก็คือปลอดภัยเราสามารถกินได้โอเคนะครับ ต่อไป มาดูซิว่าฉลากอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยที่เราต้องทำความเข้าใจเนี่ยว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปซื้อขนมที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือจะไปซื้อขนมที่ร้านขายขนมเราไปซื้อมาม่าไปซื้อไวไวไปซื้อเครื่องปรุงหรือไปซื้ออะไรก็แล้วแต่มันจะมีสลากติดอยู่ เช่นขนมที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยขนมอาจจะเป็นขนมมันฝรั่งทอด ขนมอะไรก็แล้วแต่ขนมกรอบๆของเราเนี่ยเราก็ต้องดูซิมีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยอะไร1คือวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุอยู่ตรงไหนเราต้องควรดูด้วยว่าขนมชิ้นนี้มันหมดอายุหรือยัง2คือส่วนประกอบที่สำคัญหมายถึงอะไรก็คือพอเรารู้แล้วเนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยเราจะได้ตัดสินใจเลือกซื้อและช่วยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีอาการแพ้ได้เช่น เราแพ้ไขมันเห็นป่ะไขมันอ่ะดูตามภาพลูกดูตามภาพอ่ะครูชี้มาตามภาพนะตั้งแต่ดูตามภาพเห็นป่ะไขมันนี่ไขมันครูไฮไลท์ไปเห็นไหมไขมันเขาก็จะเขียนไว้บางที่ว่าไขมันมีกี่กรัมอาจจะเป็น10กรัมอย่างเงี้ย เราอาจจะแพ้ไขมันเราอยากจะลดน้ำหนักเราไม่อยากกินมากเลยไขมันเราก็ไม่กินน้ำตาล5กรัมอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูใช่ไหมพลังงานเท่าไหร่พลังงาน200แคลอรี่พลังงานก็คือเหมือนน้ำมันที่ต้องไปเติมในรถยนต์เรากินเข้าไปก็มาเป็นพลังงานให้กับตัวเราใช่ไหมคราวนี้พอตัวเรามีพลังงานเราก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันของเราได้โอเคนะครับต่อไปในข้อ3คืออะไรลูกมาดูต่อข้อ3คือปริมาณสุทธินั่นเองก็คือการทราบถึงน้ำหนักของอาหารที่ต้องการเช่นอาหารเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเช่นแบบมีเยอะไหมของเนี่ยที่เป็นขนมเนี่ยมีกี่ชิ้นมีอาจจะมี25กรัมขนมห่อนี้มีทั้งหมด50กรัมอย่างเงี้ยเราจะได้รู้4ข้อมูลโภชนาการข้อมูลโภชนาการก็คือการเลือกบริโภคให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายนั่นเองนี่ก็คือข้อมูลโภชนาการนะครับเดี๋ยวครูจะ วงไว้นะนี่ก็คือข้อมูลโภชนาการนะครับ นี่ข้อที่4ข้อที่4นะครับก็คือตามภาพเลยเห็นป่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ข้อที่5ก็คือชื่ออาหารเพราะฉะนั้น อะไรก็แล้วแต่ขนมที่เราไปซื้อนะมันต้องมีชื่ออาหารติดอยู่เราจะได้รู้ว่าไอ้ชื่ออาหารเนี่ยมันชื่ออะไรนะโอเคนะครับคราวนี้เรารู้และฉลากอาหารคืออะไรเราต้องไปดูฉลาก ผลิตภัณฑ์ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนลูกดูตัวอย่างก่อนครูเอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย คราวนี้มาดูตัวอย่างก่อนนะกลับมาก่อนมาดู ตัวอย่างฉลากอาหารก่อนเยอะแยะเลยเห็นไหมครูก็ยกตัวอย่างมาอันนี้คือข้อมูลทางโภชนาการนี่เดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้เห็นป่ะ นี่ไฮไลท์ไว้เช่นมีไขมันเท่าไหร่คอเลสเตอรอลเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่น้ำตาลโซเดียมใยอาหารเท่าไหร่แล้วก็มีแคลอรี่เท่าไหร่เราจะได้รู้อันนี้คือฉลากอาหารใช่ไหมครับอันนี้คืออะไรเนี่ย ปลาป๋องป่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือนี่ส่วนใหญ่ต้องกินกันถูกไหม เราก็ดูให้ดีว่าข้อมูลโภชนาการมันอยู่ตรงไหนฉลากที่เราต้องควรดูโอเคนะครับตรงนี้นะนี่ ดูให้ดีดูให้ดีนี่คืออะไรเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ป่ะยี่ห้อมาม่าเราก็ดูไปว่าข้อมูลโภชนาการอยู่ตรงนี้250กิโลแคลอรี่อย่างเงี้ยเราก็ดูไปโอเคนะครับอันนี้คือตัวอย่างฉลากอาหารต่อไป ฉลากยาฉลากยา ยาครับเป็นยังไงฉลากยาลูกมาดูสิ ฉลากยาต้องมีอะไรประกอบอยู่หนึ่งเลยคือสรรพคุณสรรพคุณหมายถึงอะไรทำให้เราเนี่ยช่วยให้เลือกซื้อยาได้ตรงตามอาการที่เกิดขึ้นสรรพคุณก็คือเหมือนประโยชน์ของมันอ่ะยาเช่นครูยกตัวอย่างยาพาราสรรพคุณคืออย่าเป็นยาแก้ปวดลดไข้อย่างเงี้ยก็คือเป็นประโยชน์ของยานั่นเอง และข้อ2วิธีใช้และคำเตือนหมายถึงอะไรเพื่อใช้ยาได้ถูกต้องและปลอดภัยนั่นเอง เช่นวิธีใช้รับประทานครั้งละ1เม็ดรับประทานครั้งละ2เม็ดรับประทานวันละ1เม็ดรับประทาน ครั้งละ1ช้อนวันละ3ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมีคำเตือนด้วยเด็กหญิงและสตรีที่มีครรภ์ไม่ควรกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำเตือน นะครับต่อไปคือประเภทของยาคืออะไรก็คือบอกให้เราทราบว่าเป็นยาประเภทใด เช่นเป็นยาประเภทแก้ปวดเป็นประเภทยาแก้อักเสบอย่างเงี้ยเราจะได้รู้อันนี้ก็เป็นฉลากนะครับฉลากการใช้ยานะดูตามลูกศรลูก อันนี้ครูเห็นป่ะดูตามลูกศรนะ ดูตามลูกศรที่ชี้มานี่คือฉลากนั่นเองโอเคนะครับต่อไปไปดูตัวอย่างต่อนะครับตัวอย่างฉลากยาเหมือนเดิมซาร่าก็คือยาแก้ปวดเห็นไหมเขาก็จะบอกว่ายาแก้ปวดเห็นป่ะเนี่ย ยาแก้ปวดเขาก็จะบอกไว้เนี่ยยาแก้ปวดลดไข้มี500มิลลิกรัมเห็นไหมขนาดและวิธีใช้รับประทานทุก4หรือ6ชั่วโมงเมื่อมีอาการไม่ควรรับประทานเกิน4ครั้งเห็นป่ะมีคำเตือนด้วยเห็นไหมนี่คำเตือนเห็นป่ะนี่ มีคำเตือนด้วยใช้สำหรับอะไรเห็นไหมก็เขียนไว้เห็นป่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือตัวอย่างฉลากยานั่นเองโอเคนะครับต่อไปไปดูซิว่าไออย.เนี่ยคืออะไรเรามาทำความเข้าใจนะอย.คืออะไรอย.ก็คือ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานั่นเอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยเขาจะเป็นผู้ควบคุมดูแล 6 ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ประกอบไปด้วยอะไร 1 ลูกมาดูลูกครับมาดูครับ 1 คือผลิตภัณฑ์อาหาร ครูจะไฮไลท์นะ 2 คืออะไรยาลูกยา 3 เครื่องสำอาง 4 คืออะไรเครื่องมือแพทย์ 5 คืออะไรวัตถุอันตรายและ 6 ครับวัตถุเสพติดทางการแพทย์คือสารเสพติดที่ทางการแพทย์เอาไว้ใช้รักษาผู้ป่วยนั่นเองเราเป็นคนปกติเราไม่สามารถเอามาใช้ได้มันผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเป็นเด็กรุ่นใหม่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้ก็คือเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับอย.ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จบและสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนในวันนี้นะครับ ในส่วนของใบงานนะครับครูอามจะส่งลงไปในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำส่งลงมาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ